บายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวยูอีกครั้ง ตามเคยมื้อนี้ก็ พามาดาม เมืองโพกับ เขาพี่เอกกี้แล้วก็น้องก้าวโกโกไลท์เนาะพากันมาเลาะยายขนมเนาะ นานๆที่เพิ่นจะได้มา เพิ่น ก็เลย ซื้อขนมมาเลาะยายเด็กๆตามหมู่บ้าน ตามหมู่บ้านแคมทางที่พากันเดินทาง จะเข้าไปบ้านนาตุงในเนาะ FC นี่ก็เป็นครั้งแรกได้เลาะบ้านเขาเจ้าแถวนี้ โอ้ยหมวกแบบบ่ได้เอาแดดได้บัดนี้
มาเนี่ยนะเออ หลายคนอยู่คนละ มาไปเจอกันแล้ว
นี่เด็กๆ
โอ้คำยางของหมู่บ้าน
กวงเนาะบ้านนี่เนาะ
มาเอาขนมล่ะเอ้ย
เข้ามาแล้วเปิดกวง
บ่ต้องย่านเจอทุ่งแบบทุ่ง
มาไว้มาเอาขนมเร็วๆมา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 
มาเอาขนมลูก โอ้บ่ต้องเอาทุ่งล่ะ
<laughs>
ภาษาเดียวกันเจ้าละว่ะมาเอาลูกมา
เร็ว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 ไปเลาะยายแต่พูดมาแล้ว
มาลูกมามาเอาลูก คลิปนี้มาดามบางพวกขออนุญาตจบคลิปนี้นะคะเด้ออยู่ดีมีแห้งนะคะ
เบิ่งน้ำสร้างเขาเจ้า FC
ให้กำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
น่าจะเป็นน้ำสร้างเขา เดี๋ยวเขาจะขุดน้ำสร้างไว้ใช้ฤดูฝนน้ำมาเต็มเลยนี่ น่าจะเป็นคอไก่เขาเจ้า บ้านนี้กว้างเลยนี่แหละบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ บ่เคยเข้ามา โตะเอิ้น ช่วงเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นก็มีแต่ละเฮือนเนาะ เฮ็ด ดอกเฟิ่ง สาวยูบ่ได้มาช่วงเขาเจ้าเฮ็ดดอกเฟิ่งอะเนาะ ฮ้อนเติบ
สร้างบัดนี้
น้ำสร้างเขาขุดไว้เตรียมเบิ่งหน้าฝนนั่น น้ำมาสิอยู่บ่แล้วเนาะ <laughs> แม่นอันแล้วไผจะอยู่ในเฮือนน่ะก็ได้ เท่าเอื้อยเจ้ากับลูกลาวบ่
โดย
เออ เราบ่หายบ่เจ้ามานี่
เราไปไทยแล้ว
เราไปไทยล่ะ
โดย
ลูกเราเราก็เอาไปไทยนำ
บ่
ไว้นะเผย
เอาไว้นำ ย่าเพิ่น
แล้วเจ้ามาอยู่พี่มาอยู่เฮือนพี่น้องบ่
โดย
มาอยู่ดนละ
โดนแล้ว
เออ เราไปไทยเนาะ
มารอบก่อนคือเรายังอยู่
เออนั่นแหละยังอยู่นาดี อืมไปไทยว่าเนาะแม่นความละ เพราะว่าผัวเราก็ไปหาเงินแล้วไปบ่ฝากเงินมาให้เราเลย
ไปไทยนำผัวเพิ่นหั่นแหละ
ผัวใหม่
ผัวเก่า
เอ้ามาล่ะ
โดย
เออ มาแต่ขับรถแล้วพากันไปไทยบัดนี้เนาะ
โดย
เออ
มาเอาไปนำ
อืมเอาไปนำ ใครแน่สิไปนำกันสองผัวเมีย มาอันเฮือนบ่อนทำอิฐน่ะเลยบ่สึกหลังใดเฮือนเจ้ามาอยู่นะเฮือนพี่น้องนะ
โดย
เฮือนบ่ค่อยเห็นเจ้าคำบ่
โดย
เออ เจ้าออกโรงเรียนเลยบ่
ยัง
ยังมาเรียนอยู่พี่เนาะ
โดย
อยู่พี่ฮอดห้องปอนั่นซื่อๆแล้ววะ
มาลงเฮียนอยู่บ้านนาดีพร้อม ไปเซ็งอยู่พุ่นแล้วก็ลงมานี่
ปีนี้แหละเจ้ายังเรียนอยู่บ้านนาดีเนาะ
โดย
ปีหน้าเจ้าจะได้มาเรียนอยู่บ้านนาตุง
โดย
อืม
ย่างไป
อืมนาตุงในเขาเลยย่างเด็กๆนี่ก็พากันย่างเขาเลยแต่ละเช้าอะ กลับแล้ว เออ เราไปไทย ลืมเอาหมวกมาพี่เอกเลยคักแล้วเราซื้อกรุ๊ป ถึกแล้วเรา
ข้าวปอนไปแล้ว
เป็นนางลมไม่เท่านะเนาะ
ยังอยู่ไม่เท่าอันจุดน้ำมันอยู่บ่
เออป๊อผักอันนั้นงามไป ได้ม่วนอยู่บ่มาอยู่พี่ปิดอันนะฮะ
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่เนาะ ไปเลาะไปน้ำคาวแล้วจังเลาะกลับ น้องเคยอยู่บ้านนาดี FC เอ้ย ใครที่ติดตามสาวยูจะเห็นเนาะคลิปแรกๆช่วงแรกๆน้องไปซื้อรถถีบให้เรา ไปซื้อรถถีบให้น้องกันนายเนี่ยเรากำพร้าพ่อแม่ อยู่นำเอื้อยเอื้อยคน บ่แม่นเอื้อยขี้งว่าซั่นจ้ะ อยู่นำเอื้อยนะ พ่อแม่ก็เสียชีวิตหมด ตอนนี้เอื้อยเราก็ไปอยู่ไทยไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยกับผัวเรา เลยเอาเรามาพากนำพี่น้องอยู่บ้านนาตุง บ้านนี้กว้างนะ FC เอ้ย ถ้ามีโอกาสเฮ็ด YouTube ต่อไป สาวยูจะมาเลาะช่วงฤดูหนาว ขอให้ได้มีโอกาสได้เฮ็ดเรื่อยๆเด้อ
ใช่อ๋อ ทรงฮิตเลยเนาะ
แกะสูตรร่วมวัยรุ่นแล้วนี่เนาะ
เออเก่ง อ่านตัดแบบมาตัดผมเนาะมาจุ่มกันอยู่นี่เนาะ
<laughs> ใครแต่มันเย็นมันโล่งเนาะ พออยู่อยู่ ต้นไม้ ต้นมักมีหมักไม้ ห่มเย็นขนาด FC เอ้ย โอ้บ้านนี่กว้างขนาด โอ้ยบ่ได้เคยมาเลาะเป็นทางผ่าน สัตว์ไปแต่บ้านอื่น บัดบ้านนี่เพิ่นบ่เคยเข้ามา โอ้ย ปีหน้าละช่วงฤดูหนาวสิเข้ามาเลาะ ถ้ามีโอกาสได้เฮ็ด ได้ เบิ่งเขาเจ้าเผาถ่าน FC เผาถ่านอันนั้น มาทักทายแหละ เออ น้ำสร้าง เจ้าของเฮือนเข้าไปเสียดิเด้แล้วเรานอน
จะได้โอ้ยยายมันอยู่คนเดียว
ยายอยู่คนเดียวปะ
กลับมายาย
เออ เข้าไปทักทายเราเบิ่งหนู
สวัสดีค่ะยาย
ไปดอกมาดามเราพื้นภาษาพื้นบ้าน เออ น้ำสร้างแม่นล่ะ
นี่ยังก็ ที่ห้อนะ
น้ำสร้าง FC เออ น้ำสร้างเขาเจ้าขุดแล้วก็ เขาเจ้าไว้ใช้ได้ในเฮือนครัวเขาเอง โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดโรงเรือยบ่นะ ตอนนี้มาดามกำลังเข้าไปเยี่ยมยาย เสียดายภูเขาค่ะ หลังนี้ไปมีแต่ภูเขาไม่ได้เขาจูดป่า FC จูดเบิ่งเขาจูดป่าเกียม สวนมัน เบิ่งเขาเจ้าจูดป่านะปอน จนหมดเลย จูดป่านะ ว้าวตะ น้ำเขาเจ้า อันนี้น่าจะเป็นน้ำเขาเจ้าใดขึ้นมา เบิ่งใส่อยู่บ่ โอ้ น้ำคงมาขุ่นหนึ่งได้ น้ำขุ่นขนาดเลย
เอาจากนี้บ่คะ
แม่นละนี่ เออ หรือว่าเขาเจ้าหาก่อนมันบ่ทันได้อันนั้นเจ้าเขาหาก็เจาะหานะหาก็ขุดนะเนาะ
เป็นน้ำคำอยู่เลย
เออแม่น ประมาณปีหน้าปีกว่าๆมันลืมซึมตัวแล้วมันน่าจะใส่
บ่เห็นอันนั้นเลยอย่างนะโยกน้ำน่ะไหม
เออบ่มีได้หมู่บ้านนี่เขาขุดเอา เขาใช้ไดเอา มีแต่บ้านนากอก โอเค คลิปนี้ก็สาวยูขอจบเพียงเท่านี้เด้อเลาะบ้านให้เบิ่งบรรยากาศเก่าๆ ความเงียบสงบของหมู่บ้านนี่ก็กว้างอยู่เนาะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป